Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
เงินไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่นะครับอย่าเพิ่งออมเล็ตออมเล็ตดูมันมีรสอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะคะ วันนี้
มีเวลาหรือเปล่า
ออมเล็ตมาทำไอศครีมโมจิแสนอร่อยนะคะ
แชร์ให้พ่อกินคนเดียว
ใครใครจะทำให้พ่อเอ็มกิน
เอาออมเล็ต
ออมเล็ตไปเก็บกระเป๋าดีกว่าไหมลูก
เฮ้ยเรื่องดีๆนะเวลาจะหมดแล้ว
รอก่อนค่ะ ทีละคนลูก
โอ้โหอดอดได้อีกใหม่ไหมอ่ะ
โอ้ย ฮะ
ไม่ได้อีกเหรอ
ได้ครั้งเดียว
โอ้โหได้ที่แข่งจะได้เลยเหรอ
จริงเหรอ เล่นจนกว่าจะได้
เราชื่อว่าเชอร์เบตนะเราชื่อว่าเชอร์เบตจะไปเหเราชื่อเชอร์เบตนะ
ไม่เห็นเฌอเบ็ทเลย
ไม่เห็นเห็นแต่คนเห็นแต่คนอันนี้
เห็นแต่คนคีบ ไม่เห็นเฌอเบ็ทเลย
เอาไหนไหนไหนดูดิดูมีเต็มเลย
คีบได้ไหมเนี่ย
จะเอาสีอะไรอ่ะ
แต่ก็คุ้มนะพ่อเอ็มคีบจนกว่าจะได้
แล้วช็อกโกแลตอยู่
ออมเล็ตให้พ่อเอ็มทำออมเล็ตไปเก็บกระเป๋าตังค์ก่อนดีกว่าไหมลูก ก่อนที่จะหายให้พ่อเอ็มทำก่อน
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
อ่ะเอาทำดีๆค่ะลูก
เอาเอ็มมาระดับเซียน
เซียนนี่คือไม่ได้เลยอ้าว
เรียนเนี่ย
ช็อกโกแลตจัดไป เฮ้ย เฮ้ยไม่กินไม่กิน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ไม่อยากกินรสนี้
คืออะไรพ่อเอ็ม
รสสตรอเบอรี่
แม่อูกินเอง
มามาต่อไปตาหนูไม่ต่อไปตาหนูมา
ไหน ขอขอดูก่อน
รสอะไรอ่ะ รสอะไรอ่ะ
อ่ะขอแกะหน่อยพ่อเอ็ม
รสสตรอเบอรี่อ่ะ
มาโอมามาโอได้ลูกอีกได้ไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาเอาเคลียร์อันนี้ก่อนมันคืออะไรเนี่ย
อ่ะลองกินกับพีชพ่อพ่อเอ็มมันลูกพีช
ผมไม่รู้กรีดทำไมตกใจหมดเลย
กินอะไรอ่ะ ก็ได้แล้วไง
ไม่ใช่ตกใจเสียงกรีด
ต่อไปตาหนู
แล้วใครจะกินอันเนี้ย
แล้วแม่อุกินเองค่ะ มันคืออะไรเอ่ย
ไอติมโมจิหรือเปล่า
โมจิเหรอ
พ่อเอ็มอ่ะ
อย่างน้อยเราก็หกสิบบาท อ่ะลูกใส่ไปเลย
ไม่ลงเลงช็อกโกแลตให้อย่างดีเลยนะ
ดูผมออมเล็ตเลยทำผมดีๆลูก
แม่เอาตัวนี้
อ่ะ
อ่ะพ่อเอ็มแกะ เดี๋ยวแม่อูจะกินเอง
เล็กมาก
ดูเนี่ย
ไม่เลือกตู้นี้ตั้งแต่แรก
เอาเหรอฝั่งฝั่งฝั่งนู้นมีช็อกโกแลตเหรอ
ทำไมตู้นั้นเป็นไงอ่ะ
มีเยอะเลยด้วย
โอ้โหช็อกโกแลตหนีบง่ายไหม้โอ้โหช็อกโกแลตหนีบง่ายอันเนี้ย
โอ
อ่ะโมจิแบบนี้นี่
ตี
นี่แป้งนุ่มๆเลยนะ
น่ารักจัง
ไปให้แม่โอ๊คกินก่อน
อุ้ยอร่อยอ่ะแม่
นี่ชิมนี้น้องเชเวตชิมหน่อยน้องเชเวตชอบชอบพีชมาเพิ่งไถ่โทษให้
ต่อไปตาหนู
อืมอร่อย
ต่อไปตาหนู
เขามีทอนให้ไหม
เอาแม่อุสแกนให้พ่อเอ็ม
ไม่เป็นไรถ่ายโทษให้ เท่าไหร่อ่ะ
หกสิบบาทค่ะ
เอาช็อกโกแลตใช่ไหมออมเล็ตเราจะให้หนูนี่ไง
แล้วเราก็มีได้อีก
แล้วแบ่งคนละครึ่งอะลูก
ถ้ารอบนี้ไม่ได้ช็อกโกแลตก็จบแล้วนะ อร่อย อร่อย
อร่อยนะพ่อเอ็มนะ
ขอลองชิมหน่อย
อร่อยลูก อะไรก็กินกินไปเถอะ จะชิมอะไรแบบเนี้ย กินไปเถอะลูก
แล้ว ไม่ได้อ่ะ
มันเป็นไอติมไงก็อร่อย
ผมไม่ได้อ่ะหน่อไม่ได้ต้องสแกนแล้วแม่วางสายสแกนเลย
อืม เดี๋ยวแม่อุสแกนให้นี่แม่อุหยอดตังค์ไปแล้ว
โอ้ย
ฮัลโหลบอมเล็ตก็บอกว่าอร่อยนะ
ตามช็อกโกแลตขึ้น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 อีกซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยเอาเนี่ยเนี่ยต้องไฟมีไฟด้วยตรงนี้มีไฟด้วยนู้นไฟแดงๆ
กดแล้วใช่ไหมกดแล้วใช่ไหม
เอา
อ่ะ
กด
อ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย โอ้ my god
ว้า
อาย
เอาใหม่เอาใหม่ได้อีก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 
ไอติมเขาอร่อยมากเลยนะทุกคน
อ่าดูไฟแดงๆมันมีเลเซอร์
คุ้มอ่ะหกสิบบาทคุ้ม
ตรงนี้มีเลเซอร์บอกมีเลเซอร์บอกดีมาก เลื่อน
นี่นี่
เพราะเอ็มเลเลเซอร์มันโกงว่าเอ็มรู้
ขึ้นไปเลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไป
นี่เลเซอร์
เลื่อนขึ้นไปซ้ายหน่อย
นี่ได้ยัง
เอาลองกูดิ
อ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ได้ไหมมา
นะเอาเหรอ
ได้แล้วมันกำลังกินกันกำลังกินช็อกโกแลตกัน
โอ้ยได้แล้วช็อกโกแลตได้แล้ว
อันนี้
พ่อเอ็มถ้าเลือกตรงนี้ตั้งแต่รอบหน้าแล้วนะพ่อเอ็มขวดน่ารักนะ
แกะให้
ไปทะไปแต่งตัวมาออมเล็ตปากออมเล็ตเลอะทำดีๆลูกไม่รู้สึกว่าอะไรเลอะเหรอ
อ่ะ อันนี้จะได้ยัง อันนี้จะได้ยัง
ผมทำดีๆค่ะ
เออแล้วเต็งก็แกะไม่ได้
เออ
อยู่เฉยอยู่เฉยหลับตาหลับตา
นี่เอา เดี๋ยวลูกเป็นสิว
เออเดี๋ยวเป็นสิวจริง
นี่
อันนี้หนังเหนียวแล้ว
ป๊าป๊าเกะเร็วๆ
เอาแกะ แกะเลยค่ะ แม่อูจะเป็นคนชิมคนแรก
เอา
ทำไมคะ
ตัวเองเงินไม่เคยออกเลย
เงินแม่อูออกค่ะ โอเคเนาะ
ทำไมที่กินยัดไปหมดอ่ะ
อ๋อแม่อูทำไมนะ
มากินยัดหมด มานะ
กินยัดหมด
เอฟซีมอง
ใครปิดไฟ เฮ้ย
เพื่อ
อุ๊ย
มันจะต้องออกอยู่แล้ว
เจ็บคิ้วนะขนคิ้วหลุดแล้วเลยตัวอ่ะอุ้ยไอติมหกไอติมอยู่ไหนพ่อเอ็ม นี่เนี่ยอ่ะให้พ่อเอ็มแกะ อ่ะบางมาจากไหนเนาะ
เป่าบุญชิน เป่าบุญชิน
แม่อูจะเป็นคนชิมคนแรกนะ แม่อูถ้าอร่อยแม่อูจะกินให้หมดเลย
แต่แป้งก็เป็นสีขาวเหมือนเดิมนะ
ใช่เป็นโมจิ อร่อยมาก โอ
แต่ข้าง้ในมีเสียสีน้ำตาลแล้ว
โหดูทุกคนดูมีเกล็ดแม่พ่อเอ็มว่าคุ้มไหม
เพราะว่าเขาบอกว่านี่จะกว่าจะได้
อืม
แต่ออมเล็ต
โอนติน หมดแล้ว
ไม่ใช่ของตัวเองเป็นแค่หน้าที่นี่เงินก็ไม่ออก หนูไม่ได้ออกเงินนะ
มา มากิน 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 ให้ลูกกิน
อร่อยมาก
อุ้ยน้ำลายยืดเลย
ใครมากินต่อ
เอาเถอะก็เหมือนกันลูกเนี่ยกัดยังไงไม่ให้น้ำลายยืด
ก็อร่อยดีนะแต่แพงอยู่
แพงอยู่คุ้มอยู่นะพ่อเอ็ม
เออพอได้กิน
หนึ่งให้เราสนุกนะ ให้ร่วมกิจกรรมกัน
กลับไปเลยเออ
แล้วก็มีไอติมที่อร่อย ภาพรวมนะดิ
ยังเหลือตั้งเยอะโอ้โห
พี่ยังไม่ทำอะไรเลยลูก กินให้หมดเร็วๆลูก
กัดนิ้วหนู
ตาพ่อเอ็มคลิปนี้โอเคมากเลยนะ แม่อูชอบนะ มันอร่อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง Omelet Kids Club ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทำไมคะพ่อเอ็ม
มีวิธีทำให้ไอติมละลาย
โอ้พ่อเอ็มจะไปทำของเขาจริงเหรอถอดปลั๊กเหรอ อุ้ย <laughs> อะไรเนี่ยลูกสะสมอะไร
ฟ้าให้ฟ้า
ไปถึงบ้านก็ทิ้งอยู่ดีแหละ
โดนไปร้อยยี่